คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Ghost Guru รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ อีกหนึ่งเรื่องราวที่เกี่ยวกับผีแล้วก็เกี่ยวกับคน นั่นก็คือ ถ้าเราใส่บาตร แล้วเราไม่ใส่น้ำไม่ถวายน้ำเนี่ย ผี จะหิวน้ำหรือเปล่า
ฮะ
เราใส่ข้าวเราใส่ของกินนู่นนี่นั่น หลาย
หมายถึงในกรณีที่เราต้องการจะถวายให้แบบส่งส่ง
ใช่
ส่งให้
วิญญาณให้ใช่ไหมฮะ
อ่าหรือหรือใส่บาตรปกติเนี่ยตอนเช้าสมมติว่าตอนเช้าผมจะใส่บาตรเนี่ยมันก็เขาจะมีน้ำเป็นแก้วมาเนาะหรือบางทีบางที่ไม่มีเนี่ยถ้าเราไม่ได้ถวายเนี่ยแล้วเราอธิษฐานหรือว่าเราอ่ากรวดน้ำให้เนี่ยเออเขาจะได้รับน้ำที่ที่เรา
อ่ะ
ถวายหรือเปล่านี่เดี๋ยวให้อาจารย์เราที่เล่าให้ฟังดีกว่าครับผม
คืออันเนี้ยเป็นหัวข้อที่เพิ่งคิดเมื่อเช้าผมก็เพิ่งไปใส่บาตรพอดี
อืม อ่าครับผม
แล้วก็จะเห็นคนถือของมาสารพัดเลยบางคนมีน้ำบางคนไม่มีน้ำบางคนเรียกว่าเธอยังไม่มีน้ำเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ในขณะที่พระก็แบกน้ำเต็มไม่รู้กี่ขวดไปหมดอะไร
<laughs>
อืม
เงี้ยก็เลยเออเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถ้าเราอธิบายนิดนึงคนจะได้เข้าใจมากขึ้น
ครับ
คือคนสมัยก่อนเขาก็จะคิดว่า ผีกินเหมือนคนเพราะฉะนั้นถ้าผีตายไปแล้วถ้าไม่ได้กินข้าวไข่พะโล้ที่เขาชอบเขาก็จะไม่ได้อิ่ม
อืม
อืม
ถ้าไม่ได้กินน้ำเดี๋ยวเขาจะหิวน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราต้องเข้าใจก่อนว่าผี
อืม
ไม่มีกระเพาะไม่มีลำไส้ไม่มีปากเพราะฉะนั้นให้อะไรไปเขากินไม่ได้ทั้งสิ้น
อืม
สิ่งที่เขาได้มากที่สุดอย่างที่ผมเคยพูดเรื่องเครื่องเส้นก็คือสมมุติเราเครื่องเส้นไปตั้งไว้ เขาจะได้แค่กลิ่นกับรสเพราะมันเป็นของละเอียด
อืม
ดังนั้นไอ้พวกเครื่องเส้นที่ตั้งไว้เนี่ยบางทีถ้าตั้งไว้นานลองไปสังเกตดูกลิ่นหรือรสมันจะหายมันจะจืดลงคือเขามาเสพกลิ่นกับรสแต่ถามว่าเขาอิ่มไหมมันอิ่มไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีท้องหรือลำไส้ในการที่จะทำให้เขาอิ่ม
อืม อืม
ในโลกวิญญาณสิ่งที่ทำให้เขาอิ่มคือบุญ เพราะฉะนั้นสมมุติเวลาเราใส่บาตรเนี่ยสิ่งที่ทำให้เขาอิ่มสมมุติว่าเราใส่บาตรให้กับย่าที่ตายไปแล้วสิ่งที่ทำให้เขาอิ่มคือเมื่อเราใส่บาตรคือเราให้ทานบุญเกิดขึ้นตรงนั้นแล้วคุณย่ามาโมทนาในบุญที่เราอุทิศไปให้คุณย่าก็เลยเกิดความสว่างขึ้น
อืม
ในโลกวิญญาณความอิ่มของเขาคือเมื่อเขาสว่างขึ้นด้วยบุญเท่านั้น และบุญนี้ไม่ใช่ว่าเราใส่ข้าวแล้วข้าวไปใส่ท้องเขาไม่ใช่เพราะว่าบุญไม่ใช่ของที่ยกให้กันได้
อืม
ที่คุณย่าได้นะเพราะเขามาโมทนาในบุญที่เราให้เพราะฉะนั้นต่อให้เราใส่ไข่พะโล้ปลาเค็มสปาเกตตี้แต่ว่าคุณย่าไม่มาโมทนา ยังไงคุณย่าก็ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจหลักการนี้เราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้ว เราไม่จำเป็นต้องใส่ข้าวใส่น้ำ ก็ได้ เรียกว่าเอาที่เราสะดวก เพราะบางคนแบบไปตลาดตอนเช้าพระมาพอดีจะไปหยิบข้าวหยิบน้ำอะไรบางทีไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยก็เอาตามที่สะดวกได้อย่างน้อยขอให้จุดสำคัญคือต้องทำให้เกิดตัวแรกที่สำคัญกับผีที่สุดก่อนคือบุญก่อน
ครับ อืม
ซึ่งบุญนั้นมันจะเกิดได้ก็ด้วยความที่เรามีความสบายใจ บุญจะบันทึกที่ดีที่สุดคือก่อนให้ขณะให้และหลังให้เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณใส่บาตรไม่ใช่เป็นนึกถึงว่าฉันจะต้องใส่น้ำใส่ไข่พะโล้ใส่ปลาเค็มไม่ใช่คุณต้องนึกก่อนหนึ่งก่อนให้คุณทำบุญด้วยความสบายใจไหม มีแบบบางคนแบบตื่นเช้ามาเตรียมของใส่บาตรอย่างดีแต่แบบเดี๋ยวก็ด่าคนนั้นว่าทำไมเธอไม่ซื้ออันนี้มาอะไรอันนี้มาเนี่ยก็ทำให้แบบบุญมันลดลงไป
อืม อืม
ขณะที่คุณให้คุณให้ด้วยความเต็มใจคุณให้ด้วยจิตที่อยากอุทิศให้ไหมไม่ใช่แบบให้ไปแล้วก็ห่วงว่าหลวงพ่อจะกินหรือไม่กินอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็ได้บุญน้อยลง
อืม
อันสุดท้ายคือเมื่อคุณกลับมานึกถึงการที่คุณใส่บาตรนี้ทุกครั้งคุณยินดีไหมคุณดีใจไหมถ้าสามตัวนี้เต็มก็คือจบ ส่วนไอ้ของที่ให้เนี่ยมันเป็นเหมือนสื่อกลาง แต่ถามว่า อย่างนั้นไม่ต้องเลือกเลยเหรอ ก็ไม่ใช่ เพราะว่าไอ้ของพวกนี้ผีกินไม่ได้ก็จริงแต่ผีมันผูกพัน
อืม
อย่างสมมุติว่าคุณย่าเนี่ยชอบกินไข่พะโล้ เพราะฉะนั้นถ้าเรานึกถึงคุณย่าสิ่งที่เราจะนึกถึงย่าได้ง่ายที่สุดคือไข่พะโล้
อืม
ในขณะเดียวกันเวลาย่านึกถึงอาหารย่าสมมติว่าย่าเป็นเทวดาแล้ว ย่านึกถึงอาหารได้ง่ายที่สุดย่าก็จะนึกถึงไข่พะโล้เพราะสมัยมีชีวิตย่าชอบกิน
อืม
ดังนั้นพอเราใส่ไข่พะโล้ไปปุ๊บจิตเรานึกถึงย่าได้ง่ายขึ้นคือสื่อถึงย่าได้ง่ายขึ้นในขณะเดียวกันย่าก็มาโมทนาได้ง่ายขึ้นเพราะเห็นของที่ตัวเองเคยชอบ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะใส่ของที่ญาติเราชอบอันนั้นใส่ได้ไม่ได้ผิดหรือไม่ได้เป็นอะไรเพราะบางคน คือบางคนทฤษฎีเกินไปบอกงั้นคุณไม่ต้องใส่ใส่อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยบางทีเราต้องนึกถึงความเป็นจริงด้วยว่าในทางปฏิบัติมันก็มีความคุ้นเคยกันอยู่ตรงนี้อยู่มันทำให้เรานึกถึงญาติเราได้ง่ายขึ้นและญาติก็นึกถึงเราได้ง่ายขึ้นมันก็จะเป็นจุดศูนย์กลางแต่เราก็ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ว่าจะต้องเอาอย่างนั้นอย่างเดียวถึงเวลาถ้าเราไม่สะดวกขอให้นึกถึงบุญเป็นหลักก่อน
อืม
ว่าเราทำนี้บุญมันเกิดขึ้นหรือยังถ้าบุญมันเกิดขึ้นแล้วแล้วคุณสะดวกคุณจะเตรียมไข่พะโล้คุณจะเตรียมสปาเกตตี้คุณจะเตรียมอะไรมาโอเคทำได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่สะดวกเอาที่คุณใจสบายที่สุดก่อนไม่งั้นถ้าบุญไม่เกิดต่อให้ของดีของครบแค่ไหนผีเขาก็มาโมทนาไม่ได้อันนี้คือจุดสำคัญ
อืม ครับผม แล้วปริมาณกับราคาสมมติถุงนี้ สามสิบ บาท ถุงนี้ ร้อย บาท โอเค คนซื้ออ่ะมันมันมันมีผลทางทางจิตใจแน่นอน
อืม
เรามีคำแนะนำตรงไหนบ้างครับ เกี่ยวกับเรื่องของของมูลค่าในการของใส่บาตรหรือว่าใส่เงินหรืออะไรพวกนี้ครับ
จริงๆได้หมดคือเราอย่าลืมว่าบุญบันทึกที่จิตเพราะฉะนั้นคนทำบุญล้านหนึ่งแต่ทำเพื่อเอาหน้าได้บุญน้อยกว่าคนทำบุญสิบบาทด้วยความตั้งใจจะให้
อืม
เพราะฉะนั้นอาหารก็เหมือนกันหรือน้ำก็เหมือนกัน ว่าเราทำโอเคเราอาจจะใส่แค่ไข่พะโล้ยี่สิบบาทแต่เราทำแล้วเรามีเงินอยู่แค่นี้แล้วเราตั้งใจจะให้อันนี้ได้บุญแล้วในขณะที่คุณมีเงินพันหนึ่งซื้อชุดสังฆทานอย่างดีแต่แบบใช้คนใช้ไปให้แล้วตัวเองก็นอนหลับนี่อันนี้มันก็ได้บุญน้อยลงไป
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอย่าไปวัดที่ราคา
ครับ
ให้วัดที่กำลังใจเพราะบุญทุกอย่างว่ากำลังใจคุณดีใจไหมคุณปิติใจไหมที่ได้ให้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอ้าวงั้นฉันมีเงินล้านนึงแล้วฉันทำบุญยี่สิบบาทมันก็คงไม่ได้ปิติใจสำหรับเราคือก็ต้องดูตามความเหมาะสมของแต่ละคนว่าเราทำประมาณไหน
อืม ครับ
มันจะมีทานหลายแบบก็คือทานที่เท่ากับตัวเราหรือบางคนให้ทานที่ดีกว่าตัวเรามันก็จะได้กำลังมากขึ้นอย่างเราเคยกินไข่พะโล้ให้คนนี้เราให้ไข่ลูกเขยเพิ่มขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราได้กำลังใจมากขึ้นส่วนการใส่เงินจริงๆก็ใส่ได้นะแต่ว่าพระบางท่านท่านก็จะถือนิดนึงเพราะฉะนั้นก็ถ้ายังไงก็อาจจะต้องดูที่พระที่ท่าน
อืม
ท่านมาบิณฑบาตถ้าไม่นั่นก็อาจจะใส่ในย่ามให้ท่านก็ได้อย่างผมตอนเช้าบางทีเรารีบอ่ะไม่มีเวลาไปซื้อเจอพระเราก็หยิบควักใส่กับย่ามใส่อะไรไปก่อนก็จริงๆก็ไม่ได้เป็นไรเพราะเรื่องการรับเงินเนี่ยจริงๆมันมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมือนสมัยก่อนคือสมัยก่อนเนี่ยพระไม่มีเงินน่ะได้เพราะว่ามีคนดูแลมีคนอุปถากอะไรทั้งหมดแต่ในปัจจุบันเนี่ยพระต้องขึ้นรถพระต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟพระถ้าไม่ให้เงินพระเลยแล้วพระจะอยู่ยังไง
อืม อือฮึ อือฮึ
มันก็ต้องมีเราก็อาจจะต้องมีการปฏิรูปบ้างตามความเหมาะสม
ของผมเนี่ยจะไม่รู้ว่าแปลกไหมนะฮะเวลาจะทำบุญตักบาตรน่ะจะเน้นถึงพระก่อน
อืม อืม
สมมุติว่าจะเราจะเมนูไหนอะผมจะจินตนาการว่าพระจะฉันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ไม่รู้ว่าได้ไหมฮะ
จริงๆอันนั้นก็ดีก็ถือว่าจิตเรามีความตั้งใจในการให้จริงเพราะคือถ้าแบบเป็นคนให้ส่งๆเขาจะไม่สนใจหรอกว่าพระกินได้ไหมบางทีไปเอาอาหารหมดอายุมาให้อย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบนี้ก็คือก่อนให้เราได้คิดแล้วว่าเราต้องให้ของดีอันนี้ก็คือจิตเราบันทึกความดีก็จะยิ่งได้ประโยชน์มากขึ้นเพราะอย่าลืมว่าสุดท้ายคนที่กินไม่ใช่ย่าเราเนี่ยคือพระเนี่ยที่ฉันเนี่ย
อืม ครับ เพราะเคยไปไปบวช
อืม
อ่า
เล็กๆน้อยๆไปไม่ได้บวชจริงนะแต่ไปเป็นแบบไปบวชที่ชุดขาว
ครับ อืม
ผมน้ำหนักลดไปสองสามโลอ่ะผมกินไม่ได้
อืม
เพราะว่าเขาให้มาแต่ละอย่างไม่ถูกปาก
ครับ
แล้วก็มันก็เลยจินตนาการว่าเออถ้าเราจะให้อย่างเงี้ยจะต้องเผื่อว่าให้กินได้บ้าง
อืม อืมใช่
มันก็เลยเกิดไอเดียนี้ครับ
ถูกต้องนะครับ
กับอีกเรื่องหนึ่งคือสมมุติเราจะตักบาตรน่ะถ้าเราเปลี่ยนกันแล้วเราไปให้แบบเด็กพิการนู่นนี่นั่นน่ะความรู้สึกให้แบบเนี้ยมันเท่ากันไหมครับกับการได้บุญ
คือ มันจะไม่เท่าตรงที่ว่าเรื่องของเนื้อนาบุญคือบุญเนี่ยมันอยู่ที่คนให้กับผู้รับสองอย่างเพราะฉะนั้นโอเคเราให้ด้วยความเต็มใจแต่ว่าอย่าลืมว่าศีลของผู้รับต่างกันคนพิการเขาว่าเป็นคนดีที่ต้องการความช่วยเหลือก็จริงแต่ว่าถ้าพูดถึงศีลพระมีศีลสูงกว่า
ครับ อืม
ขนาดพระพุทธเจ้าท่านยังบอกว่าแม้แต่ให้กับพระพุทธเจ้าโดยตรงก็ยังไม่มีค่าเท่ากับให้กับสังฆทานคือให้กับสงฆ์โดยรวมเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านก็รักษาพระศาสนาได้แค่ช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่แต่สังฆทานคือพระสงฆ์เนี่ยเป็นผู้ที่คอยดูแลศาสนาให้ไปต่ออย่างยืนยาวเพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลตรงนี้แต่ถามว่า
อืม อืม
แล้วกันเราให้ไหนดีที่สุดถ้าเป็นผมก็ต้องบอกว่าให้ทั้งหมด
ครับ
คือเราอย่าคนส่วนใหญ่มักจะติดกับการว่าฉันต้องให้ของดีที่สุด จริงๆทุกอันมันดีทั้งนั้นเหมือนเรากินสปาเกตตี้กับกินผัดไทยมันมันไม่ใช่มีอันไหนที่ดีกว่าแต่มันให้ผลคนละรูปแบบ
อืม
เพราะฉะนั้นเพราะงั้นฉันให้พระอย่างเดียวไม่ช่วยเด็กพิการอ่ะแล้วเด็กพิการก็จะอยู่ยังไง หรือถ้าเกิดคุณให้เด็กพิการอย่างเดียวแล้วคุณไม่ให้พระถ้าพระอยู่ไม่ได้ก็ไม่มีคนสอนเรื่องการให้ทานรักษาศีลแล้วใครจะเอาเงินมาให้เด็กพิการมันก็ไม่ได้คือเราเจอเรียกว่าคนที่เขาให้เป็นเนี่ยเจออะไรเขาก็ให้เจอคนพิการเขาก็ให้เจอขอทานเขาก็ให้เจอพระเขาก็ให้อันนั้นนะคือการให้ที่ดีที่สุดตามกำลังของเราที่เราไม่เดือดร้อน
อืม อืม อืมนะครับก็เป็นการ คุยไปถึงเรื่องโดยรวมของการทำบุญเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยากรู้เพราะว่าประเด็นที่ตั้งกันมานั่นคือเรื่องของการถวายน้ำนี่แหละว่า ให้น้ำไม่ให้น้ำผีจะได้รับหรือเปล่านะครับอย่างนี้หลายคนน่าจะได้คลายข้อกังวลข้อสงสัยในตรงจุดนี้ไปนะครับอยากจะรู้เรื่องไหนนะครับเกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาหรือเรื่องความเชื่อเรื่องผีเรื่องเครื่องรางของขลังเรื่องเกจิอาจารย์นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้แนะนำเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับวันศุกร์สองทุ่มครึ่งโดยประมาณทางช่อง YouTube นะครับวันเสาร์สามทุ่ม ตรงคุยกับอาจารย์รอบทิศที่แฟนเพจนะครับแล้วก็วันพุธนำเทปมารีรันอีกครั้งในช่อง YouTube นะครับสองทุ่มครึ่งแล้วก็ติดตามพอดแคสต์แล้วก็คลิปสั้นต่างๆใน TikTok ก็มีเหมือนกันนะครับทุกช่องทางนะครับกับพวกเรา Ghost Guru รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับอ้อขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยแล้วกันนะครับแซปอินดี้แล้วก็ทุกๆคนที่สั่งซื้อสินค้าจากพวกเรานะครับทุกช่องทางครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ